เป็นรูปคนอยู่เทิงหัวผู้หนึ่งอีก
อยู่ไสก็แม่
หูคนอยู่ทั้งข้างองค์ปู
อืม
หูองค์ปูนั่นล่ะเป็นเงาอีกอยู่ทั้งข้างเพิ่น
ค่ะ อืม ค่ะมาฟัง
ทั้งข้างเพิ่นอีก
อืม
เป็นเงาขึ้นในโทรศัพท์มัน
คือคนนี่เด้
ค่ะ
แล้วก็เป็นเลขพร้อมไหม
รูปคน
อืม
หมู่บ่เสือและหมู่บ่ซื้อน้ำหมดนะคะแม่ก็มา
อืม
38 มันออกเนาะ 38
ซื้อแล้วก็ซื้อเลย
อืม
งวดใหม่มาไปอีก
อืม อืม
เป็นเลขขึ้นมาอีกเพิ่นหั่น
อืม
อืม
ผัด มาเว้าให้ฟังเพิ่นเฮาก็พอบ่จื้อเด้บัดนี้
เออยามเขาเจ้าเว้าสู่ฟัง
บ่คือ
บัดสิซื้อ
หลานนี่แหละอันนี้อันมันเมื่อนี่
บางหันน่ะอันเพิ่นมาได้เต่าน้อยตัวซ้ำนี่เอาเต่าหนีแล้วเพิ่นมาถ่ายรูปมือเจ้าของก็มีเลขอยู่นี่โอ้มีอันเหรียญดำๆซ้ำเหรียญ10
อืม อืม ค่ะ
เป็นวง
05ว่าซั่นผู้แม่ใหญ่นี่นั่งฟังมันเว้าหั่น
อืม
บัดฮอดมื้อเลขออกเพิ่นบ่จื้อคิดพ้อเด้บัดนี้
ค่ะ
ไปซื้อสองหาวเกือบรวย
บัดอียายเต้เว้าเพิ่นยัง
ซื้อไปคนละทาง
อืม
บัดอียายเต้เว้าเพิ่นบ่ลืมเด้บัดนี้โอ
เออ้
ยจังน้อซั่นดอก
บัดซื้อหน้าบ่ซื้อน้ำเขาเสยซื้อ2552ของเพื่อนนะ
บัดมันสิอันสิบ่ได้หั้นเป็นจั่งใดก็บ่ถูกก็บ่ได้
อืม ผู้ที่เพิ่นขออัน ได้ บ้านได้รถได้แม่เป็นจั่งใด
เพิ่นได้
คนที่เว้าเมื่อกี้นี่นะที่เพิ่น
คือได้ว่าเมื่อกี้นี่ค่ะ
311
อา
เพิ่นเอาอันนั้นมาค่ะเพิ่น
ๆค่ะ
113เพิ่นว่าเพิ่น
เมื่อก่อนนี่เนาะเพิ่น
113
แม่น
มาเนาะก่อน
อืม
บุญไผบุญมันแล้วเว้าแล้วเพิ่นฟังแล้วก็ลืมบ่ได้จักเทื่อดอกยาย
เออคิดบ่พ้อจัก
ค่ะ
อืม
ลี้ดอก
อืม
หั้นสิได้หั้น
หมู่เขาสิเว้าเพิ่นฟังเบิด
แต่ว่าต้องนุ่งเสื้อตัวนั้นเด้
ฮะ
มาต้องนุ่งเสื้อตัวนั้น
นุ่งเสื้อเขียว
โอ้ต้องนุ่งเสื้อเขียว
นุ่งเสื้อเขียวมัน
ใช่
อืม
บอก
คำว่าเสื้อตัวนั้นน่ะบ่แม่นเป๋าเลย
โอ้
โอ้
แล้วขับไปเดี๋ยวก็ญาติเขา
เสื้อเขียว
อา
เสื้อตัวนั้น
ใช่
เขียวคักกว่านี้อีกอันเสื้อเขียวถือว่าเพิ่นนุ่งมายังพะโลเพิ่นขอยายซะเสื้อตอนนี้โอ๊ยบ่ได้ยายว่าซั่น
อ้าว
เกี่ยวกันโฮมตัว
พะโลเพิ่น
โอ้เขียวคันห่ม
เออเขียวคักอีหลี
อืม แสดงว่าปู่กับย่าเรานี่มัก
เออมันสี
สีเขียว
แม่น
เวลามาขอพร
มักสีเขียวและอีกอย่างหนึ่งเพิ่น ต้องส่งอันเครื่องนั่นบ่
อืม
สิแม่นตัว
งามมาก
สีเขียวเหนียวซับ
อืม
บัดนี้
รับโซ่
บัดเลขสิออกมันสิเฮ็ดจังซี่เด้
อืม
เอาเงินน่ะมัดใส่หัว นอนมือใกล้หน้าผาก มือหนึ่งโจกถุงเมียนมันว่า
จ้ะ
อืม ลูกกับผัวอย่ามายุ่งบัดนี้
อืม
เพื่อเลขออกจังเอิ้นบอกมัน
อืม
ถูกโลดมันว่ามันจังซั่นเอ้าก็แค่ของมันของมันอีกอันนี้ก็ว่า
ค่ะ โอ้ อืม
เฮาสิเฮ็ดจังได๋ซะดอก
ไผสิไปเฮ็ดนำได้ว่าติไผสิเฮ็ดเป็นว่าติ
เออ
อืม
ผู้นึงประจำอยู่คือหมานี่อยากฟัง
อืม
มันพนอนโจกถุงเด้อมือไก่นะพ่อ
นอนเออนอนอยู่โซฟา
อืม
มัดเงินไว้ถุง
วะนี่แหละมันว่าหาทางขึ้นห้างอยู่มันว่า
อืม
เออ เอามือจกถุงไว้โลดมันว่า
อืม ให้ว่ามั่นใจแล้วเลขตัวนี้ไว้นะคะไปลงทุนไป
ก็สิแม่นตัวจกถุงให้มันก็สิให้มันเข้าถุงเขานะ
อืม
บ่เพิ่น
มันตัวมันสิมีเคล็ดลับของมัน
โอ้เข็ดแม่นบ่เข็ด
เคล็ดจ้ะเพิ่น
สิแม่น
อืม
อาจจะมีเคล็ดองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นอาจจะบอกว่าจะต้องเฮ็ดจั่งซั้นเพราะว่า
ตัว เออ
อื
มันเป็นเคล็ด
ม
เพราะว่ามันมามันได้งู
ของเขา
มันก็บ่ถือว่าดอกเท่าใดก็มันมา
อุ้ยว่ะ มามันก็บอกทำไมแต่เฮาถาม
เฮาไปฮอดมันแล้วมันบ่ซื้อหั่นนะไปฮอดบ่อนลีกเลยค่ะ
มันปึก
ค่ะ
มันไปได้ไหมแล้ว
ผู้อื่นเขาเอาไปเอา
หัวใจ
<laughs>
ไม่แล้ว
อ่า
เออ
โอ้
เออก็เลย
แล้วมื้อน่ะเฮาก็ยังบ่อยากซื้อบ่อยากซื้อบ่อยากซื้อบ่ซื้อดอกยายยายไปซื้อให้แน่เอาไปซื้อให้แน่ไปซื้อให้แน่เอายายเขียนให้เอาไปซื้อก็ไปซื้อเอาซื้อให้ยายเนี่ย5225เอา5005พร้อมจ่ายครึ่งเดียวได้ปะอ้อยเออจ่ายครึ่งนึงก็เอาตัวละ50บาทซะปะว่า
อืม
ฮะบ่อยากซื้อบัดสิได้หั่น
มันบ่อยากซื้อ
อืม
ยัดใส่ให้ได้ 50บาท
เด้มันสันดานเด้
อืม
หั่น
เทื่อนึงนั่น
อืม
เราซื้อเถอะหัน
หลานลูก
ก็เลยได้ซื้อ
อีอมอนี่นะอีอมออันนั้นลูกน้อยๆสองอันนั่นน่ะได้ยินเสียงเฮามองแมงมองแมงออกมาเคยได้กินขนม
อืม อืม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ อีอันน้ำตาลนั่นอีน้ำหวานนั่นมันกำข้าวสารนั่นได้15เม็ดออกมาหั่น
อืม
มันอยากบอกเลขเจ้าเด้มันแล่นไปหาเจ้ามันได้เคยได้กินขนม
เออ
บ้านนี้หลานบอกแล้วก็ซื้อขนมไปให้หลานกินซุมื้อซุมื้อนะ บัดเลขออกแล้วพ่อใหญ่เจ้าอยากถือเลขอยู่บ่ซั่นเจ้าไปซื้อแม่15หั่นว่าซั่น
อืม
เว้าหั่นเจ้าของกายไปยื่นก็ออกไปสวนกายไปเฮือนพ่อใหญ่อันทบหั่นเขาเจ้าซื้อทืดๆอยู่ไปเสย
อืม เดี๋ยวนี้
เออเบิ่งความปึกหั่น
เออ
มันเป็นจังซั่น
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาเอาไข่มาถวายแล้วเพิ่นขอต่อเลยแม่นบ่แม่
เออเพิ่น
ไข่ถวายจักหน่อยนะคะ
จักมันเพิ่นบ่ได้นับ
ห้าแผง
ห้าแผงอืม
ห้าแผงนะดา
อืม
เพิ่นก็ขอ
แล้วข้อยก็สิมาปูซาทูไม่เลยไปจุดจังซั่นตลอด
อืม อืม
สาม
ไปจุดแล้วนั่นลูกชายเพิ่นแล้วได้ว่า
แผงหนึ่งมันมี 30 หน่วย
แม่ 113ว่าซั่น
ห้า
อืม
ลูกชายมานำ
สามห้า15
อืม
จุดพอจุดใส่แผงไข่เนาะมันก็ใหม่ฮอดแผงไข่ได้นะพี่มอส
<laughs>
แผงละ30ด้วย
ค่ะ ได้113ติงวดนี้
เออ113แม่มันนะ
อืม
ของอีโบจักสิตัวใดมันหาได้เฮ็ด
เออของน้องโบเขาได้เฮ็ดเนาะ
อืม
น้องโบกับเขาดีแท้ๆได้เลขลาวเนาะ
โอ้เลี้ยงลาวนี่เขาเจ้าได้เงินหลายของมัน
อืม
ลาวนี่มันเข้าสามตัวทึกหลายเทื่ออยู่
เออบ่เป็นบ่มีเงินซื้อหาหัวซื้อก็บ่เป็นเงิน
มันจกล้อบางใหญ่มันได้อัน
ลาวหั่น
ซื้อโลกเขาออกแล้วเขา
661เหรอ
เนาะอืม
ก็เว้าให้ฟังเองผู้เขาขาย
โบฮะ
ค่ะ
มันจกว่างเลยออก16ค่ะ
อืมอืม
มันได้
ต้องเบิ่งในโทรศัพท์
ได้ 661
661เออแล้วก้อนมันได้903
มันออกสามตัว
มันสิขึ้นให้เบิ่งในโทรศัพท์
มันออก 03 903
903เนาะรอบ
อืม
เลขไทย
นั้นค่ะ
ค่ะเลขไทยเลขไงเนาะ
อืมได้ไง
อืม
บ่แม่นหยังดอกเฮาหาเอาไปมาบ่เฮาบ่อยากซื้อคำเฮาไปซื้อผัดคำเฮาตัวสิซื้อผัดอันเลยสินะ
ค่ะ
โอ้ย มันหลบคือบ่คักหรอบ่อยากซื้อจังซี่นะ ก็เลยบ่ได้บ่ซื้อบ่มีเงินซื้อนำจังซี่นะ
อ๋อ
ขึ้นนั่งตาใครเจ้าก็ซื้อเลขบัตรประชาชนก็เจ้าของถือเสยอย่างผู้มาขอ
หืม หืม
บ่หัว
เลขบัตรประชาชน
ทางท้องก็เลยขึ้นนะ
อ่า
สุภาพรวย962ค่ะ
962
เอาอันใดลูก อันใด อันใดบอกแน่
ใส่ลงเลขไงสี่ดูเหรอ
เอานอนทับ
เออ
อืม
บ่เคยรู้จักกันหยังคือขึ้นมาหาแง่วแง่ว
จะกินขนม เพิ่นหาเกียงสารเพิ่นย้อน
สองเทื่อเนาะแม่เนาะเทื่อหนึง
อืม
เออ
เฮายืนอยู่นี่เนาะ
เออ
อืม
ย่างมาหาไหม
โอ้เพิ่นจะให้โชคให้มานะมั้ง
โอ้ สาธุส่งส่งมันหมานเด้อลูกเด้อ ลูกเลือกให้แน่ลูก นอนก่อนวะ
อืม
เติมพลัง
โอ้ เติมพลัง
อืม
เติมพลังเหรอลูกบอก
อ๋อ เอาแต่เกาแมวตัวนี้ไปนอนตักผู้ใดได้โชคเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สาธุ
อืม
เอา
เลขบัตรประชาชนบ่ค่ะแม่ที่เพิ่นถือ
เออข้าเจ้าถือเสยข้าเจ้าซื้อ
หลังมันบ่ค่ะ
เออ
เลขตัว
เก้าของสุภารวย962
962นะคะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ลองเอาไป
โอ้ย
ลองเอาไปซ่อมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
962แปลกแต่กิ่งนี่แหละเขาว่า
อืม
962แต่เลขอยู่นั่นคือเอาขึ้นให้แน่โอ้บ่แม่นตัวนี้113เลขใหญ่ไหมที่เพิ่นมาแก้บน
เขียนไหมบ่
เออ113เนาะแม่เนาะ ขอรถได้รถมันบ่แม่
เออข้าเจ้าได้เนาะ
พระเจ้าได้ ดวงไผดวงมันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ดวงไปดวงมัน
บุญพาวาสนาคนเฮามันบ่เท่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ผู้ใดเพิ่นรวยเพิ่นได้ก็ซื้อนำเพิ่นแหละเฮา
อาศัยดวงเพิ่นเนาะ ขอติดสอยห้อยตามว่าเท่าไป ค่ะเพิ่นขอรถก็ได้รถขอบ้านก็ได้บ้านค่ะพี่น้องค่ะปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยผู้ข้านี่ขอ
เกาะดอนโพเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ก็โดนมาทอง
เกาะดอนหมอทองว่าพี่ <laughs> อากาศขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะมันใกล้กัน <laughs> เกาะดอนหม้อทองนะคะพี่น้อง
วังรัตนานคร
วังรัตภานคร
เออ เราก็มาถือก่อนก็ได้
113
113วังรัตภานคร
รัตนาวงศ์
วัตภา
รัง รัตภาป่ะแม่ นี่นะคะพี่น้องเด้อ ค่ะ ตัวดีตัวเด็ดนะคะเพิ่น ได้มาขอต่องวดไว้อีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดน้ำเพิ่นคัดกะพานค่ะทั้งช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะ เวลามาขอโชคขอหมานเนาะค่ะก็ค่ะผู้ใดเสื้อก็ลองใส่เสื้อชุดสีเขียวมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อหาได้โชคได้หมานน้ำปู น้ำยาหาเพิ่นประทานให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ค่ะพี่น้องค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บางเทื่อเพิ่นนำไปให้ฮอดบ้านพุ่นค่ะพี่น้อง
อีหลี
นำไปบอกเข่งๆแข็งๆฮอดบ้านฮอดซองอาจสิได้รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะปู่ย่าเฮา ค่ะคิดดีทำดีย่อมได้ดีค่ะพี่น้องค่ะ113เนาะค่ะดอนหม้อทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ วังรัตภานครเนาะ
แล้วเบิ่งเพิ่นเขียนให้เด้
บ้านได้อยู่นำเพิ่น
โอ้โอ้โอ้ที่เพิ่นเมื่อหั่น
เออ
โอ้
ผู้รักบ้านที่อยู่
ค่ะโอ้เพิ่นเห็นอยู่องค์ย่าเนาะแม่เนาะ
แม่น เนี่ยมันเขียนให้แล้วเพิ่นก็
ค่ะ
แต่บ่บอก
73เน้นๆนะคะพี่น้องเด้อค่ะเพิ่น นะคะ ปู่หลักบ้านเนาะค่ะอยู่นำเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเห็นอยู่นำองค์ย่าเนาะค่ะพี่น้องเอ้าแถมอีกตัวหนึงค่ะ หาได้โชคได้หมานค่ะพี่น้องค่ะ
เออ โซไฟหวานมันอันนี้ก็ได้
ค่ะฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ เพิ่น37ด้วยเหรอ
72
ติ73ติเอากลับเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะซื้อเลขบ่กลับตับแตก
โอ้ยสิได้เห็นเนาะน้อยาเฒ่านี่
จังหน่อยมาแล้วแต่ปากกาเล่นไว้ผู้ทำ
ค่ะเอาฝากไว้แนมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะขอให้โชคดีมีชัยเนาะค่ะมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนค่ะพี่น้องค่ะ เลขดอนหมอทอง วังรัตภานครนะคะพี่น้องเด้อขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีจ้า